ไหนอ่ะ
เออเขาไม่ได้ใช้หน้าตาเขาเปลี่ยน
ไง
skin เอา
สวัสดีจ้า
แล้ว
สวัสดีค่ะ
เอาใครอยากล่าใครอยากล่าเขาบอกใครอยากล่าอย่างเงี้ย
เธอ หน้าตาเขาไม่ ได้เหมือนกันนะสักหน่อยเธอใส่ถุงมือเธอใส่ถุงมือแต่อันนี้ไม่ใช่ถุงมือ
แล้วเธอไม่ถอดเหรอ เธอ ฉันขังเธอแล้วนะเธอไว้ไป ฉันขังเธอดีกว่า
เฮ้ย
เอา
จะจุดระเบิด
ฉันไล่เธอออกนะ
ยังยัง
จะจุดระเบิดขี้หมา
เฮ้ย
เอา
โอ้ my
เดี๋ยวแล้วเธอไปวาง
god ระเบิดขี้หมา
เออแล้วเธอไปวางบล็อกทำไมเอ้ยเดี๋ยวเธอ
ว่าเต๋อมีระเบิดขี้หมาด้วยเหรอระเบิดขี้หมาบ้านเธอ
อย่าเอาขี้มาล่ะอย่าเอาขี้มาล่ะขอร้องไม่เอา
ใครจะ
เราขี้หมา
อย่าเอามาป้าย
จะตูดมาจะตูดไว้เธอดมว่าตูดฉันห่อไหม
เธอ
แล้ว ขอปิดเสียงปิดลำโพงนี้ฉันขอปิดลำโพงแล้วก็ฟังดูนะ
ไว้ ตูดบ้าน ตูดหอบ้านเธอ
เพื่อนปิดลำโพงพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
เธอ ไม่เอาไม่ปิดไม่ปิด
ปิดเลยปิดเลย
ไม่ปิด
โอ้ โอ้ what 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 is it what
ไอ โย จ้ะ
what the what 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 what
เฮ้ยเพื่อน
เธอเพลงอะไรไม่รู้อ่ะ
เองทำอะไรเนี่ย โอ้ยสวยดีนะเธอสวยมาก
แต่ฉันขออนุญาต
สร้างต่อเลยสร้างต่อเลย
ร้องบทเพลง
เฮ้ยแล้วฉันล่ะ
จริงๆฉันเล่นเก่งนะ จริงๆฉันเล่นเก่ง
ไม่เป็นไรพวกเธอฟังไปเลย
โอเควันนี้คือวันเผาบ้านแห่งชาติ
ฉันทำงานใหม่ก็ได้
วันขี้หมา
ทำไมยายลิซ่า
วันขี้หมาแห่งชาติ
ใครบอกขี้หมา
วันขี้หมาบ้านเธอ
เดี๋ยวฉันใครจะมาฟัง
วันตูดหมาบ้านเธอ
แต่ข้างบนฉันก็ทำได้นะ
ทุกคนใครเคยได้ยินบ้างวันตูดหมา
ลา ลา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 
วันตูดหมาบ้านมึง
ลาลา ใครเคยเล่น Free Fire บ้างยกมือขึ้นเราเคยเล่น
ฉันเคยเล่นฟรีตูดเคยเล่น
ฉันเคยเล่นเกม Free Fire
ฉันเคยเล่นเกมลุงตู่ เกมลุงตู่มีด้วยเหรอ เกมลุงตู่มีด้วยเหรอเกมลุงตู่บ้าน
เดี๋ยวเพื่อนคนนี้ติดไหม
เกมลุงตู่บ้านมึง
เฮ้ย เธอเขานั่งเองอ่ะ เออ เธอมาดูนี่ เธอมาดู นี่ เธอดูเขา
เออประเทศไทยหมูติ้วติ้วชาติไทย
นั่งลองหนอ่ะ เธอดูเขานั่งแบบลองหนอ่ะเธอ ดูนี่ เฮ้ย นายมองอะไร
อะไร ทุกคนข้างในบ้านข้างนอกบ้านกำลังมีคนที่กำลังคุกคามบ้าน นั่นคือคนที่เขากำลังพังบ้าน
โอ้เธอไป
แล้วอ่ะ
มีคนกำลังพังบ้านไม่ใช่ผู้ชายคนป่ามาดู
ไหนคนกำลังพังบ้าน
เนี่ยมีคนกำลังพังบ้านเนี่ยมาดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ว้าวเธอเพลง ไทย แล้ว
เนี่ยเขาใช้
ของขวัญ
เครื่องนี้ดึงไฟบ้านเธออะ
อะไรนะ
เนี่ยดูดิเขาดึงไฟบ้านเธอเนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นายจุดไฟอันตรงไหน นายเขาไม่ได้จุดไฟ
ก็มาดูตรงนี้ดิ ออกมาดูดิ ก็มาดูดิเนี่ยเขาดึงไฟตรงนี้
ไหน
เนี่ย
ตรงไหน
คือเธอดูตรงนี้ตรงนี้มันจะมีไฟแต่ว่ามันหายไป เพราะมันหายไปเพราะไอ้ตัวนี้อ่ะมันดึงไฟอันเนี้ยเธอเนี่ยมันดึงไฟอันนี้
ฉันไล่เธอออกนะ
มันถ้าฉันคิดว่ามันน่าจะไม่เปิดใหม่นะ
ฉันจะไล่คนเดียว อ๋อ ลืมไปเธอเข้าใจผิดเอง
เธอเข้าใจผิดแล้วว่าแล้วเขาแล้วแต่อันนี้มันดึงได้นะเครื่องเนี้ย
มันไม่มีอยู่แล้ว
แล้วไฟมันหายไปไหนอ่ะ
ไม่เป็นไร มันมีอยู่แล้วเธอเขาพูดถูก
มันมีอยู่แล้วแต่ทำไมไฟตรงนี้มันหายอ่ะเมื่อกี้ฉันเดินมาตรงนี้ฉันยังเห็นอยู่เลยนะแต่ว่ามันดึงฉันก็เลยแอบ
ฉันจะไล่เธอ เข้าใจเพื่อน เธอพอได้แล้ว
หรือว่ามันโกหกหรือเปล่า
เออ
อ้าว
พอได้แล้วเธอเล่นอะไรยักหนาเนี่ยฮะ
โอ้เธออะ
ตรงนั้นมันไม่มีแล้วมัน
งั้นเธอรอ
เขาพูดถูกแล้วเธอจริงๆตรงนั้นมันไม่มี
แล้วแล้วตกลงคือ แล้วทำไมเมื่อกี้ฉันผ่านมาแล้วมันเห็นเหมือนมันมีอ่ะ
เขาพูดถูกแล้ว เฮ้ยไอ้หนมหยุดทำไฟสักทีที่คุณตาสร้างมัน
อะไร
หยุดทำไฟสักทีเจ้าหนุ่ม
เธอมันไม่สวยอ่ะ
เอ้ยไม่เป็นไร
มันไม่สวยอะเธอ
อย่าไปว่าเขาเลย
นี่ไงเธอ
อย่าไปว่าเขาเลยเธออย่าไปว่า
นี่ไงเธอบนหลังคาเนี่ย
อ้าว
นี่ไง
ไม่เป็นไร
เธอลืม นี่ไง
โอ้ย
เอ้าเธอ
กะกะขี้มาจากไหนกะขี้กะ
ประเทศไทยดินพะเลือด
ขี้
ที่ไป
เธอ ไอไอ
ขี้บ้าน กะขี้บ้านมึง
ไอ ไอบางอันเนี่ยเราก็คิดด้วยนะบางอันเราคิดด้วยนะ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเราเพราะว่าเขาบอกว่าสวยไง
บางอันเราคิดว่าเหมือนขี้ บาง อันเราคิดว่าเหมือนขี้บางอันเราคิดว่าเหมือนขี้
เฮ้ยขี้
สวย
ผัก
ใคร
แล้วล่ะ
ที่อร่อ
ก็ไม่แค่ในคำคำไม่ทำให้เธอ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 
เออทุกคนนี่คือนางปีศาจนางปีศาจ นางปีศาจมันขึ้นจรวดไอ้นางปีศาจ
นี่รู้ไหมบ้านอันนี้ฉันตั้งใจทำ
ตุ้ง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่จะไปไหนอะไอ้หนุ่มนี่จะไปไหนเธอ
ตุ้งตุ้งตุ้ง
เออมันเอียงแบบนี้
ไปต่างโลก
เดี๋ยวจรวดไอ้มันเอียงแบบนี้เดี๋ยวจรวดก็ตกหรอก
เธอ เธอ ฉันเปลี่ยนเป็นสีแดงหมดเลย
เดี๋ยว
ฉันเปลี่ยนเป็นสีแดงหมดเลยไม่ได้เป็นสีอื่น
เออเธอจรวดมันกำลังจะตกแล้ว
ใคร
นะ
รอก่อนนะ
อยากไป จรวดมั่งเดี๋ยวเราเอาให้
เธออยู่ไหน
ทุกคน
ไม่ต้องฉันเอา
แต่ว่าถ้าตกใส่บ้านเธอแล้วก็บ้านเธอพูดคำเดียวคือบ้านเธอเป็นวัตถุฟักแน่
ถ้าอยากจะไปจรวด
ระเบิดเลยนะมันระเบิดมันระเบิด
ระเบิดเวคีไอ
ฉันเคยลองแล้ว เธออย่า
ระเบิดเวคี ทุกคนจะแป๊บเนี่ยระเบิดเวคีไอ
ทุกคนมาลองข้างหน้าเดี๋ยวฉันจะพาทุกคนไปที่ต่างโลก
ลองระเบิดดูดิ ลองระเบิดดูดิอุตส่าห์สร้างมาน่ะลองระเบิดดูดิเจ้าของห้องเตรียมเตะออกเลย
ไม่ใช่ดาวโลก ไม่ใช่ดาวโลกเขาเรียกว่าดาวโอลัสเขาเรียกว่าดาวโอลัสดาวนั้นน่ะมันอัญเชิญบอสได้ด้วยนะเขาบอก
เร็ว ทุกคนมาขึ้นเร็ว
ฉันรู้ฉันเคยเห็น
ฉันไม่คืนฉันไม่คืนเอ้ย
อันนี้ฉันรู้ฉันบอกว่าฉันรู้
เอ้ ย
ฉันขออนุญาต
เอ้ยอะไรเนี่ย ทำไมบ้านเป็นแบบนี้
ๆโว้ย ใครทำ
เออเธอถ้ามันก็เป็นแบบนี้ได้นะ
ฉัน ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ฟังก่อนนะมันก็เป็นฟังฉันก่อนมันก็เป็นแบบนี้ได้นะถ้าเอาจรวดมาชนมันก็จะระเบิดแบบนี้ก็ได้นะ
ฉันอยู่นิ่งๆอ่ะ
ไอ้หนุ่มนู่อีกแล้วได้เดี๋ยวฉันจะไล่มันออก
เออค่ะ